เราต่อเนื่องกันเรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมพาไปดูกันหน่อยนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะรถบรรทุกน้ำมันสิบแปดล้อนี่ดู
โอ้ย โอ้โห
ควันดำพวยพุ่งแบบนี้เลยนะคะไปเกิดอุบัติเหตุแหกโค้งเสียหลักพุ่งตกเขาค้อค่ะเกิดไฟลุกท่วม เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องกันพื้นที่เลยนะคะใครไม่เกี่ยวอย่าเข้าไปยุ่งเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเพราะอะไรถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยความจุ สี่หมื่น ลิตรนะและเกิดมันติดไฟขึ้นมาเดี๋ยวระเบิดโครมครามเนี่ยอาจจะมีผู้บาดเจ็บได้เจ้าหน้าที่ก็ระดมรถน้ำมาสี่คันค่ะใช้เวลากว่าสองชั่วโมงฉีดสกัดเพลิงจนสงบลงนะคะจากการสอบสวนทราบว่าคุณวุฒิอายุสามสิบปีอาสากู้ภัยเนี่ยเขาเล่าแบบนี้บอกว่าผู้เสียชีวิตขับรถคันนี้ไปส่งน้ำมันให้ลูกค้าที่อำเภอเขาค้อค่ะ พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้งลงเขาไงก็เลยทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำนะคะก่อนจะมีไฟลุกท่วมแบบนี้ทำให้คนขับรถถูกไฟคลอกเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุค่ะส่วนสาเหตุนั้นเป็นไปได้อาจจะเกิดจากระบบเบรกขัดข้องหรือตอนลงเขาเนี่ยอาจจะใช้ความเร็วมากไปทำให้เบรกไม่อยู่นะคะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ
อืม ครับผม